สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูนะคะ วันนี้อาจารย์กิ่งไผ่ก็จะมาพยากรณ์ดวง ด้านความรักการเงินการงานสุขภาพโชคลาภนะคะแล้วก็เรื่องทั่วๆไป นะคะประจำเดือนมิถุนายนนะคะก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังอาจารย์ ทาง YouTube นะคะทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์ Subscribe นะคะ ขอขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงนะคะ ค่ะเราก็จะมาเปิดดวงชาวราศีธนูกันเลยนะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนเลือกไพ่ ให้ชาวราศีธนู ไพ่ใบที่หนึ่งอัศวินเหรียญ ใบที่สองราชาเหรียญ ใบที่สามห้าไม้เท้า ใบที่สี่ดีวิล ใบที่ห้าเดอะสตาร์ ใบที่หกจัสเมน ใบที่แปดแปดถ้วยใบที่เก้าสองไม้เท้าใบ ที่แปดสองไม้เท้าโทษทีค่ะใบที่เก้าเป็น สองดาบใบที่10เป็นสองเหรียญ หมายเลขสองติดกัน สามใบเลยเนาะ11เป็น อัศวินถ้วยแล้วก็12เป็นราชินีเหรียญนะคะ ค่ะ ดู ตัวตนของราศีธนูได้ไพ่อัศวินเหรียญไพ่ขยายเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ไพ่ตำแหน่งวินาศภพในใจเป็นไพ่ราชินีเหรียญนะคะ โอ้ไพ่เหรียญทั้งนั้นเลยค่ะไพ่ขยายภพกระดุมพระก็เป็นราชาเหรียญ ถือว่าเลิศเลยนะคะเดือนนี้สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ก็อาจจะบอกว่าตอนนี้คุณเหมือนมีเรื่องของ ผลประโยชน์เรื่องของการเงินมีความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะ ความตั้งใจจริงของคุณในเรื่องของการเงินความสำเร็จอาจารย์มองว่าคุณต้องคว้าสิ่งนั้นมาเป็นของคุณได้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับราศีธนูนะคะ ให้มุ่งมั่นเลยนะคะ ค่ะ เรามาดูไพ่ขยายภพกดุมภะเป็นไพ่ราชาเหรียญแปลว่าเงินก้อนใหญ่เหมือนกันนะคะเป็นไพ่แต้มใหญ่เลยนะคะอาจารย์ก็ต้องพูดว่าคุณจะได้ข่าวดีได้โชคลาภ ลาภจากความสามารถจากการงานการติดต่อเจรจานะคะ ในเรื่องผลประโยชน์นะถึงแม้มันจะค่อนข้างจะบอกว่าก็ยุ่งยากนะ เพราะมีภพสหชาเป็นห้าไม้เท้าก็ไม่ใช่ว่า จะได้อะไรมาง่ายๆนะคะก็ต้องมีปัญหาอุปสรรคบ้างนะคะมีดีวิลเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมองว่ามีคู่แข่งมีอะไรพอสมควรแต่ด้วยความมุ่งมั่นของคุณนะ อัศวินเหรียญคุณมีเขาเรียกว่ามีความฉลาดมีเป้าหมายทำอะไรมี การวางแผนระยะยาวก็ได้เห็นไหมม้าที่ยืนอยู่นิ่งๆเนี่ยมันแปลในแง่ของ การวางแผนการตัดสินใจแบบต้องการความมั่นคงจริงๆคุณถึงตัดสินใจอะนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองชาวราศีธนูเหมือนระแวดระวังพอสมควรอย่างนี้ก็ไม่น่าจะเพลียงพล้ำนะคะเพราะฉะนั้นภพกดุมภะเป็นราชาเหรียญก็ต้องได้ผลประโยชน์ได้กำไรตามที่ต้องการนะคะต่อให้ภพสหชะสังคมการติดต่อจะมีความวุ่นวายมีปัญหาอยู่บ้างนะคะส่วนภพพันธุเป็นดีวิลนะคะไพ่ใบนี้ แปลว่าครอบครัวที่บ้านเนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างอาจจะให้ระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ นะคะโดยเฉพาะคุณแม่นี่ให้ระวังสุขภาพเกี่ยวข้องกับ เรื่องซีสต์เนื้องอกอะไรเนี่ยต้องระวังนิดนึงแต่ไม่ถึงขั้น อันตรายจนเกินไปนะคะก็น่าจะมีโอกาสรักษาได้เห็นไหมคะว่ามีไพ่ Judgment ขยายอยู่เป็นไพ่เกี่ยวข้องกับเครื่องหมายกาชาดโรงพยาบาลนะไพ่อย่างนี้อาจจะแก้ดวง โดยการ บริจาคสุขภัณฑ์ยูกยา นะคะ ให้โรงพยาบาลหรือว่า ให้ คนป่วยนะคะ ที่เราสะดวกไปที่ไหนก็โอเคละค่ะถือว่าเป็นการทำบุญการกุศลก็เบิกบุญกลับมาใช้ให้ตัวเองให้คนในครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็ภพปุตตะนี่เป็นไพ่ The Star เนี่ย The Star อาจจะแปลในแง่ของ ความสำเร็จความสมหวังนะคะเพราะว่าไพ่ขยายเป็น Judgment ถ้าลูกของ ใครมีลูกนะถ้าเป็น ชาวราศีธนูใครมีบุตร มีลูกชายลูกสาวก็ได้นะคะก็ถือว่าจะได้ข่าวดีอาจจะ สอบติดแพทย์ ติดการพยาบาลสาธารณสุขได้นะคะหรือแม้กระทั่งแอร์โฮสเตสก็ได้อย่างเงี้ยนะคะได้ข่าวดีหรือเป็นงานในเกี่ยวข้องกับผู้ประกาศข่าวเกี่ยวข้องกับ ในการเป็นที่เกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าการ สื่อโฆษณาวงจรทางด้าน เขาเรียกว่าทีวีนะคะ สื่อภาพยนตร์โฆษณาพวกนี้ก็ถือว่าได้นะคะไพ่อย่างนี้นะคะ เป็นพิธีกรเป็นอะไรอย่างเงี้ยถ้า ลูกจะเข้าไปเกี่ยวข้องในงานด้านนั้นก็ถือว่าเหมาะนะคะ แล้วก็ภพอริเนี่ยนะคะเป็นไพ่ Judgment เนี่ย ถ้าเป็นไพ่อย่างนี้มีไพ่ขยายเป็นไพ่8ไม้เท้าเนี่ยอาจารย์มองปัญหาเนี่ย อาจจะเป็นปัญหาเก่าๆก็ได้ที่อาจจะต้องเอามาแก้ไขอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะมีปัญหาเก่าที่ มันถูกเปิดออกมาก็ได้นะคะอะไรก็ตามที่เป็นปัญหา เก่าๆที่คุณยังไม่ทำให้มัน จบได้เนี่ยต้องรีบแก้ไขแล้วนะคะไม่งั้นมันจะถูกตีแผ่ขึ้นมานะคะชาวราศีธนู คุณอาจจะต้องไปเหนื่อยใจกับการแก้ปัญหาเดิมๆได้เหมือนกันนะคะไพ่ภพอริเป็นไพ่ Judgment นะคะ แล้วก็ไพ่ตำแหน่ง ปัตตนิการได้รับความร่วมมือเป็น8ถ้วยดีนะคะยังมีไพ่2ไม้เท้าอยู่ ก็แปลว่าถึงแม้ว่าใช่อาจจะมีไพ่เดินหันหลังจากไป ในแง่ความไม่เข้าใจกันนะคะถ้าเป็นลูกค้าหรือหุ้นส่วน แต่พอมีไพ่2ไม้เท้าขยายหรือไพ่ Judgment อาจารย์มองว่าปัญหามันก็น่าจะคลี่คลายโดยการมาทำข้อตกลงร่วมกันแล้วก็ ทำสัญญากันต่อนะคะ เดินหน้าต่อไปได้นะคะไพ่2ไม้เท้าหรือถ้าแปลในแง่ของคู่ครองนะคะใครที่มีความรักอยู่8ไม้เท้าก็แปลว่าความที่ไม่มีเวลาให้กันน่ะนะคะอาจจะต่างฝ่ายต่างก็มุ่งมั่นกับหน้าที่การงานของตัวเองก็เลยละเลยใน จุดที่ควรจะต้องมาเอาใจใส่กันนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ พอถึงเวลาที่แบบ อยู่บ้านอย่างเงี้ยมันเป็นเวลาของครอบครัวก็อยากให้มีเวลาที่จะต้อง มีความรักความอบอุ่นความเอาใจใส่กันเยอะๆก็แล้วกันนะคะ ยังมีโอกาสที่จะดีขึ้นสานสัมพันธ์กันไปในทางบวกอยู่นะคะสองไม้เท้า นะคะแล้วก็ภพ สุภาพเป็นสองดาบ ภพกัมมะเป็นสองเหรียญหมายเลข2ติดกัน3ใบเนี่ยอาจารย์จะแปลในแง่ของการสื่อสารข้อมูลการเจรจาการที่เราจะต้องหาข้อมูลอะไรบางอย่างเสนอผู้ใหญ่อยู่ก็ได้ นะคะผู้ใหญ่อาจจะต้องการให้คุณไปหาดีเทล อะไรอะข้อมูลอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งที่มาพัฒนาบริษัทนะคะหรือนำเสนองาน อะไรบางอย่าง นะคะ อาจารย์คิดว่าชาวราศีธนูก็น่าจะทำได้นะคะ คุณอาจจะไปติดต่อพูดคุยกับ เขาเรียกว่ากับคนที่ คุณสนิทสนม หรือคนที่เขามี อำนาจนะคะในการที่จะช่วยคุณได้นะคะ อย่างไพ่อาจารย์เล็งไปที่ไพ่ ราชาเหรียญเนี่ยอาจารย์มองว่าน่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่ จะช่วยคุณได้อยู่นะคะจะช่วยคุณได้อยู่นะคะให้คุณไปพูดคุยนะคะ ถ้าสมมติว่าเจ้านายคุณสั่งงานมาอย่างเงี้ยคุณอาจจะมีใครสักคนน่ะ นะคะที่ช่วยคุณได้นะคะ เห็นไหมพระราชากับพระราชินีอย่างเงี้ยอาจารย์แปลในแง่ของ สถานการณ์ที่ ใกล้ๆตัวคุณมีคนยังอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณอยู่คุณเจอปัญหาอะไรคุณมีทางออกคุณจะไปหาข้อมูลอะไรคุณก็มีคนช่วยเหลือที่จะ ผ่านไปได้อย่างพบลาภะเห็นไหมคะเป็นอัศวินถ้วยอาจารย์ถึงบอกว่าสำเร็จไงคะเพราะลาภะคือโชคลาภนะคะแล้วก็ ถ้วยอยู่ในมือมันแปลว่ารางวัลแปลว่าความสำเร็จอยู่แล้วอ่ะยิ่งไพ่ภพวินาศเนี่ย เห็นไหมคะว่าเป็นราชินีเหรียญเลยนะคะเพราะฉะนั้นความสำเร็จย่อมเป็นของราศีธนูได้ในเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องทรัพย์นะคะก็จะบังเกิดขึ้นแน่นอนนะคะหรือโชคลาภก็อาจจะ เอาเลขทะเบียนรถไปซื้อก็ได้นะคะก็ยังมีโอกาสโชคลาภเห็นไหมม้านี่แปลเป็นรถนะ คุณก็จะได้รับทรัพย์ได้รับโชคก้อนใหญ่ๆเข้ามาได้เหมือนกันโชคลาภมีนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์ไว้แค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ